ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ 19 สิงหาคม ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 ปีมะโรง วันนี้ก็ตรงกับวันพระ ประจำเดือน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงดวงรายวันกันว่าเป็นอย่างไรในแต่ละวันนั้นการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล คำโบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าก่อนที่เราจะออกจากเคหสถานอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าเราจะควรออกไปเวลาไหนหรือว่าเราจะทำยังไงให้ดวงชะตาของเราดีเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนถ้าหากว่าเราออกในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราเราจะทำอะไรก็จะเกิดผลที่ดีตามมาในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีก็จะเป็นอัปมงคลซึ่งเราทำอะไรก็จะติดติดขัดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานอาคารบ้านช่องเราจะต้องทำอย่างไรคำโบราณก็ได้มีการชี้แนะแนวทางให้เราได้รับรู้กันสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะตื่นนอนตอนเช้าท่านจะล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนาอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ เรามาดูในเรื่องของการงาน การงานท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้จะมีคนที่อยู่ภายนอกเข้ามาเชิญชวนจะมาเชิญชวนให้ท่านนั้นไปได้ร่วมงานกับเขาวันนี้ให้ท่าน ถ้าหากว่าเขามาเชิญชวนท่านไปร่วมงานกับเขาในวันนี้ให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในวันนี้ก็ถือว่าการงานถ้าหากว่าท่านตัดสินใจที่ดีถ้าหากว่าเป็นงานดีที่เขามาเชิญชวนหรือว่ามาเชิญชวนนั้นก็จะเป็นผลดีกับตัวเราในภายข้างหน้าในภายภาคหน้าเพราะฉะนั้นการงานของท่านในวันนี้ให้ท่านกลึกกลองดูดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะตัดสินใจลงไปในเรื่องของการเงิน การเงินในวันนี้จะมีรายรับเข้ามาหาท่านในช่วงของตอน บ่ายๆหรือตอนช่วงสายๆในช่วงนี้จะมีรายรับเข้ามาหาตัวท่านอีกในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินในวันนี้ในเรื่องของความรักในตัวของท่านในวันนี้ก็ถือว่าจะไม่มีอะไรคนรักก็จะให้ความคิดเห็นที่ดีจะเป็นที่ปรึกษาหารือกับตัวเราที่ดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และสำหรับสีที่เป็นมงคลกับตัวของท่าน ประจำวันนี้ก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่มีเอกลักษณ์และมีอำนาจมีวาสนาอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานในวันนี้ท่านจะได้งานที่ดีจะมี ฐานะที่ดีมีงานที่มีตำแหน่งที่ดีในเรื่องของการงานในช่วงนี้การทำงานนั้นก็ถือว่าเป็นงานใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะทำงานได้อย่างดีและจะได้มีคนคอยสนับสนุนท่านอีกในวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นในวันนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินการเงินวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่มากในช่วงของตอนกลางวันท่านอาจจะอยากได้โน่นอยากได้นี่จึงทำให้ท่านมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในวันนี้สำหรับในเรื่องของคนรักในวันนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวจะมีคนคอยมายิ้มแย้มแจ่มใสหรือว่ามายักคิ้วหลิ่วตาให้กับตัวท่านในวันนี้ก็ขอให้ท่านสังเกตด้วยดีอาจจะมีคนเข้ามาจริงอย่างว่าในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่ดีสำหรับตัวท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายไม่ว่าท่านจะขายอะไรจะขายดิบขายดีถึงจะมีคู่แข่งแก้ก็จะสู้ท่านไม่ได้ท่านจะขายได้ดีกว่าในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะได้เงินที่ท่านเคยรอคอยท่านเคยลงทุนอะไรกับใครไว้หรือท่านเคยให้ใครขอหยิบขอยืมในช่วงก่อนนั้นในวันนี้เขาจะเอามาคืนกับตัวของท่านท่านก็จะได้รายรับได้จับเงินก้อนอย่างแน่นอนในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนรักอาจจะจู้จี้หงุดหงิดในวันนี้อาจจะพูดอะไร เขาอาจจะเอาใจแต่ตัวของเขาเองจึงทำให้ตัวเรานั้นต้องหงุดหงิดตามไปด้วยเพราะฉะนั้นจะทำอะไรจะคิดอะไรต้องใจเย็นๆจะเป็นการดีในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลกับตัวของท่านในวันนี้ก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีจะเป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนากับตัวของท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานจุกจิกเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเล็กงานใหญ่ท่านจะต้องทำด้วยความเร่งรีบหรือทำด้วยความพิถีพิถันมิฉะนั้นอาจจะมีการผิดพลาดได้เพราะเป็นงานที่เร่งด่วนก็มีในช่วงของวันนี้ในเรื่องการเงินนั้นท่านจะมีรายรับ มากกว่ารายจ่ายในช่วงของวันนี้ตอนบ่ายๆท่านจะได้ รับเงินหรืออาจจะมีคนเอาเงินมาให้ท่านในช่วงของตอนบ่ายๆแต่พอถึงตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้คนรักก็แลดูแล้วก็เอาอกเอาใจดีจะทำอะไรก็เป็นที่ปรึกษาเราได้ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีในวันนี้สำหรับตัวของท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในเรื่องของการงานวันนี้ท่านทำงานให้ท่านระวังอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวท่านได้หรืออาจจะมีการผิดพลาดอะไรจะทำให้ตัวของท่านนั้นต้องคิดมากและจะต้องปวดหัวอีกในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้เงินของท่านจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงของวันนี้คนรักก็วันนี้อาจจะจู้จี้หรือว่าหงุดหงิดบางทีบางครั้งอาจจะมีปากมีเถียงกันได้ให้ท่านระวังให้ดีในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้สำหรับในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่าน ทำงานส่วนรวมให้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้หรืออาจจะมีการ ความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะทำงานนั้นให้เกิดการล่าช้าได้เพราะฉะนั้นการทำงานส่วนรวมนั้นให้ท่านระวังกันไว้ให้ดีอาจจะมีเรื่องมีราวกันได้ ในวันนี้ในเรื่องของการเงินท่านจะมีรายรับ เข้ามาหาท่านมากกว่ารายจ่ายสำหรับในวันนี้แต่ท่านจะมีรายจ่ายตอนบ่ายๆหรือตอนเย็นๆอาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนรักก็อาจจะระแวงเราจะพูดจะจาอะไรอาจจะคอยจ้องจับผิดเราอยู่อันนี้ท่านระวังเขาไว้ให้ดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้การงานของท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายจะขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกันหรือบางท่านนั้นอาจจะเปิดร้านใหม่ๆก็อาจจะดีในช่วงของวันนี้จะเป็นโชคเป็นลาภอีกแต่หากท่านจะขายดิบขายดีมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันอย่างมากมาย สำหรับคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าไม่มีเรื่องอะไรท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าตามใจเรา เราจะทำอะไรท่านก็ให้ความปรึกษา หารือกันดีในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์วันนี้ตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ และสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงาน เป็นส่วนตัวของท่านจะมีผลสำเร็จที่ดีงานของท่านจะมีเข้ามาหาตัวท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานหนักงานเบางานเก่างานใหม่ก็จะมีให้ท่านทำอยู่ทั้งวันในวันนี้ท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรท่านทำได้เป็นผลสำเร็จอยู่เสมอการเงินการทองในวันนี้ท่านจะมีรายรับในช่วงของตอนสายๆจะมีเงินเข้ามาหาท่านในช่วงของตอนสายๆในวันนี้และในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมเงินท่านก็เป็นไปได้ให้ท่านระวังไว้บ้างในช่วงของวันนี้คนรักก็รู้สึกว่าจะแง่งอนบางทีบางครั้งนั้นพูดอะไรก็จะมีการคอยจับผิดบางทีบางครั้งอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้ติดตามรับฟัง รายการของเราการดูดวงประจำวันสำหรับวันนี้จนครบ7วันก็ขอให้ทุกท่านฟังแล้ว จงโชคดีกันทุกคนนึกคิดสิ่งไรท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนครับ สวัสดี